ก็เขารู้ว่าเราคิดถึงที่รักไงก็เลยพามาหาไงวันนี้ดาจะเซอร์จะโขดฉันไหม <laughs> อ่ะมาเที่ยวหาช้างสักนิดหนึ่งแน่ อันนั้นแสนหวานใช่ไหมจ๊ะเป็นยังไงบ้างคะ หายแล้วเนี่ย แอบไปอยู่สักประมาณ โอ้ยไม่ได้สิเขาคงงดเยี่ยมไม่เข้าก็ได้ เนี่ยตรงเนี้ยอยู่แค่ตรงนี้ ได้ใช่ไหม ขอแอบไปดูน้องแสนแป๊บหนึ่ง น้องแสนหวานน่ะ หวานหวาน เป็นยังไงบ้างคะ น่ อยู่ไกลๆดูเนาะนี่ยังอยู่ไกลๆดูเดี๋ยวซูมเอานะ แสนหวาน หายแล้วถึงขั้นกระดูกสลาย ปล่อยห้องสักห้องจนหน้าแข้งพี่เจนไม่ร่วงอะ ใบตอง ถึงใบตองหรือยังลูกหัวเราะอร่อยมากนะ สวัสดีบ่ามา แวะมาหาแสนหวานก่อนเลย ชอบ feel แบบนี้ไปส่งย่าถึงช้างนะคะน่ะ แสนหวาน หวานหวานเอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หายแล้ว10 กว่าวัน พี่หมึก10 กว่าวันนี่คือที่หายใช่ไหมหรือเป็น10 กว่าวัน อยู่โรงพยาบาล10 กว่าวันเนี่ยแหละ อยู่โรงพยาบาล10 กว่าวัน กลับมาแล้วหายแล้ว ตุ๊กตาแสนหวานน่ารักมาก นะเจ้าน้อยๆกลมๆนะคะนี่ เด็กหญิงแสนหวานของเรา แสนหวานแสนสวย สเต็ปแดนกลับมาแล้วล่าเริงเป็นปกติแล้วค่ะหายแล้ว จ้าเอ ไม่เจอตั้งนาน ตัวโตขึ้นเยอะเลย ระหว่างนี้ แวะมาดูช้างน้อย เด็กหญิงบารันเด็กชายต่างหาก <laughs> เด็กชายบารันกับคุณแม่ใบตองนะคะ เดินเล่นโชว์ตัวค่ะโชว์ตัว หายแล้วค่ะแม่อ้อมหายแล้ว คนเออคนมา หน้าสองหลังสามจริง <laughs> เริ่มงงละ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่านไม่ทันละ โอเค อันนี้เขาล้อย่ามาส่งทำรอบกะ เขาก็ไม่ได้ถามเขาเขาดับเครื่องเขาก็เลยลงรถมา ไปล่ะอ๋อไม่บอก
กินข้าวข้ามใหญ่วะเนี่ย
วันนี้กินข้าวอะไรอย่างก็ น้ำพริกกับผัดผัก แล้วตัวไม่อยากให้กินหรอ ขอพูดภาษาท้องถิ่นหนึ่งคำ <laughs> หมั่นไส้จังเลย <laughs> อยากจะฟังภาษาท้องถิ่นที่แบบฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ บ่ใจ ภาษาท้องถิ่นแถมยางนึงอ่ะ อ้าวแล้วตาสงกรานต์ล่ะ ลงแล้วคือไปแล้ว อึ๊บ โอ้พี่เขาพร้อม เย่ลงแล้วคือแกไปร้านแล้วกับเฮาห้ามแกมาเหมือนกัน
พอแค่ลงหน้าบ้านแกครับ
อ๋อแต่กี้นั่นอ๋อ
ครับ ที่ผมชะลออู้กันนอน
อ๋อ เฮาก็นึกว่า แต่เนาะใช่แล้วเราก็คิดว่าเขาอาบน้ำแต่ ก็ยังคิดว่าตัวมาอยู่ <laughs> นี่ก็ทำความสะอาดบ้านให้พี่เขาแป๊บหนึ่งนะคะน่ะบ้านพี่ทุ นะคะน่ะลงมาแล้วตรงนี้ก็ส่วนของโรงพยาบาลค่ะ
ครับ
มีช้างมาทำการรักษาอยู่นะ
มันแกอยู่แต่เดี๋ยวเนี่ยตอนมันอยู่ไหนฮะ
ยืนโรง นี่ก็คือหนึ่งมุมของ
เออแกง
ห้องเรียนของช้าง
อ๋อเดี๋ยวเราออกมาที่โรงพยาบาลเนี่ย
<coughs> อันนี้อยู่
อ๋อครับครับเดี๋ยวกำลังขี่รถไป
จะ ได้เจอน้องมีนาไหมคะไม่ได้เจอค่ะนะคะไม่ได้เจอเลยนะก็ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะก็ช้างเล็กนะคะก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดเชื้อโรคได้ง่ายนะคะเข้าใจได้เข้าใจได้เนี่ย ตอนนี้น้องพอขอรอจะพาเรากลับมาที่ ห้องเรียนของช้างคือถ้าเราไม่มาน้องน่าจะไปที่อื่นได้นะ <laughs> หรือว่าต้องมาอยู่
ต้องมาครับ
อ๋อต้องมาอยู่นะแอดสาวคิดถึงแอดสาวน้องน่ารักจังนะน้องน่ารักมากช้างเล็กเป็นอะไรที่น่ารักมากยิ่งถ้าแบบว่า คุ้นเคยกับเขาตั้งแต่เล็กๆนะแล้วก็โตมาด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีความผูกพันกันในระดับหนึ่งที่แบบ เห็นเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กเนาะอะไรเงี้ยเหมือนมองเด็กมองลูกมองหลานเนี้ยเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กน่ารักดูตอนนี้สิอะไรเงี้ย กลับมาแล้ว ฝากน้ำให้น้องเชฟลุงหลัดด้วยนะคะ มาแล้วขอบคุณค่ะ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณจ้า ไปแล้วรถประจำตำแหน่งดิฉันค่ะ มาแล้วจ้า วันนี้น้องเฟิร์นของเราแต่งตัวสวยเชียว น้องเฟิร์นของเรา วันนี้พาพ่อแม่อุปถัมภ์มาเยี่ยมน้องช้างนะคะ กลับมาที่ กับเน็ตอันน่ารักน่ารักของเรานะคะนะแบตเตอรี่เหลือ 26% เหลือเวลาอีก10นาทีให้เวลาอีก10นาทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเตรียมตัวในส่วนของ ช้างอาบน้ำ แล้วก็การแสดงความสามารถของช้างกันต่อนะคะ อ่ะ มาพอดีเลยคุณชีวนันท์สวัสดีค่ะน่ะเมื่อกี้ร้องเรียนพี่ทำร้องเรียนดิฉันค่ะขอฟ้องพี่ทำบอกว่าไม่เห็นถ่ายน้ำเมยเลยอ่ะนะอยากโชว์ลูกสาวอยากโชว์ลูกสาวนะคะ วันนี้ศูนย์ <laughs> อย่าทำเสียงขอบคุณค่ะ <laughs> วันนี้ศูนย์เงียบจังนักเที่ยวยังไม่มา มาค่ะ 3-5 คนนะแต่นักเที่ยวอาจจะไม่เยอะนะคะวันนี้มันยังไม่ถึงเวลารอบนะคะเดี๋ยวนี้รู้พฤติกรรมนักเที่ยวได้ละจับได้ละว่าเขาจะมาเฉพาะช่วงเวลาที่ใกล้ๆจะแสดงโชว์ที่คนจะเยอะๆนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็มีคนมาค่ะ สวัสดีอาสาวแม่แม่พี่ๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านสวัสดีค่ะน้ำเมยคนสวยมาเมยแบลมา ตั้งแต่เป็นซุปตานางก็ชอบแต่งตัวมาโดยตลอดนะคะ มีน้ำเมย มีเคล่างนะเคล่างสาวสวย อมลมให้ดูหน่อยสิทำแก้มป่องหน่อย เคล่างทำแก้มป่องหน่อยอมลมอมลมอมลม อมลมพยายามอมลมอยู่ค่ะ สูดลมหายใจเต็มปอดแล้วพ่นออกมา นะ อมลมนะ เด็กหญิงเคลาของเรา มีความสามารถในการอมลมได้ทำแก้มป่องได้นะคะ ถ่ายเขาสักหน่อย ถ่ายเขาสักหน่อยแต่งตัวล้อตั้งแต่เช้า <laughs> เอ็นดู <laughs> อ่ะ ถ่ายเขาสักหน่อย แต่งตัวตั้งแต่เช้าอ่ะ เป็นช้างที่โหนกใหญ่มากหมายถึงช่วงศีรษะเขานะ หัวเป็นรูปหัวใจค่ะ คือน่ารักแท้น้องเขลาง กลมๆป้อมๆสไตล์คนลำปางเลยค่ะอ้วนๆป้อมๆตุ้ยนุ้ยน่ารักนะวนาลีอีกเชือกหนึ่งนะสาวลำปางแท้ เกิดที่ลำปางแท้ๆเลย แต่งตัวแต่เช้านะ สมาคมสาวสวยวันนี้นั่นไงนักเที่ยวมาอีก3เมื่อกี้มีกลุ่มพ่อแม่อุปถัมภ์3ท่าน มาอีกประมาณ3ท่านด้านหลังนะคะนะวันนี้ก็จะมี girl group ค่ะนำทีมโดยเคล่าง วานาลียกงวงนะยกงวงโบกมือทักทายอยู่นู่นนะแล้วก็มีมาลีนะคะด้านขวา ด้านหลังสุดใบบุญที่งายาวๆนั่นพี่แสนล้าน ยกเว้นตอนอะไรเอ่ย อุ้ยร้อนมือ <laughs> ร้อน <laughs> กลัวน้ำมากต้องอาบน้ำช้างค่ะแนะนำสนุกจริงค่ะกลัวน้ำมากเก่งกันนะลงน้ำกับช้างได้แค่เอาเท้าจุ่มน้ำก็กรี๊ดเนี่ยมันสนุกมากจะบอกว่ามันสนุกมากนะ ตอนรวมพลขอดสีตุ้ยเอาเปล่านะวันนั้น สวัสดีคุณปิกกี้ติดกิ๊บแดงมารอแต่เช้านะปลูกดอก กล้วยไม้บนศีรษะนะคะ มีคนทิ้งระเบิดบูมกลายเป็นโกโก้คันนะคะ นะคนลำปางแอคสาวหลอกเลยใช่กลมๆป้อมๆพูดห้วนๆ บอกใช่เลยนะดิฉันคนนึงแหละ <laughs> นะคนลำปางนะอุกอมจ้าอุกอม แต่จริงใจนะ สวัสดีค่ะได้ยินเกือบทุกวันเลยได้ยินอะไรเอ่ยได้ยินเสียงเด็กลานแสดงคุ้นเคยกับเสียงน้องสาวที่สุด <laughs> ชูค่ะ บางทีอาจจะรำคาญบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนเพื่อนคุยอ่ะพูดเยอะรำคาญอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีบ้างแหละ <laughs> นะ โดยเฉพาะสิงหาลูกรักของดิฉันน่าจะรำคาญบ้างเวลาพูดเจื้อยแจ้วเหลือเกินนะสารลำบางสายเท่นะคะสวัสดีค่ะ พี่โจโจ้ไม่มาค่ะพี่โจโจ้ไม่มานะคะพอดี ควานลากลับบ้านนะคะสาวลำปางป้อมป้อมอวบๆด้านหลังนึกว่าผู้ชายผู้หญิงทั้งนั้นเลยค่ะนะมีหลังนู่นนะที่งายาวๆหลังต้นมะละกอด้วยนะอันนั้นก็คือแสนล้านนะคะ ผู้ชายงายาวที่สุดของเรา คนลำปางตามแม่สารเจ้าแน่แล้วจะบอกว่าคนลำปางสาวลำปางน่ารักเด้อแน่ อวยตัวเองแหละ <laughs> สาวลำปางน่ารักนะ <laughs> อวยตัวเองหนึ่ง น้องลูกข่างมาไหมคะมาค่ะ น้องลูกข่างมา เรียกน้องเหรอ32แล้วนะคะ32แล้วนะคะเรียกน้องหรือเปล่าน่ะน้องมะลิเป็นยังไงบ้าง ไม่ทราบข่าวคราวนะคะน่ะอ๋อเป็นสะใภ้ลำปางถือว่าน่ารักครึ่งหนึ่งค่ะน่ะ เด็กๆในร้านต้องคุ้นเสียงแอคสาวสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะสวัสดีครับสวัสดีค่ะแต่พอดีให้ทำก็เวลาบอกเขาปุ๊บนะเวลาหันมาคุยกับช้างสวัสดีค่ะนะก็ทำหน้ามึนก็มี <laughs> คนลำปางสวยๆเยอะแยะเลยเจ้านะอวยตัวเอง ไม่ผิดค่ะ <laughs> ดาราเยอะนะแต่ค่ะคนลำปางเนี่ยดาราเยอะ โอ้ยอะไรเนี่ย ดังมาถึงนี่เลย สงสัยอยากจะบอกว่าฉันอยู่นี่นะตรงนู้นน่าจะเป็น เขาคือใครคะ น่าจะเป็นดัมมี่กับยุ้ยละค่ะนะดัมมี่กับยุ้ย เปลี่ยนที่นะพอดี ริมน้ำหลังโรงแรมหลังอาคารที่พักนะคะช่วงนี้เขาก็จะมีการฟื้นฟูพื้นที่อยู่เนาะนะปรับภูมิทัศน์ ยุ้ยดัมมี่ไม่มีที่อยู่ แสนรู้กับยุยยุย ผู้สาวถางป่า เดี๋ยวสักพักตรงนี้ก็อาจจะโล่งเตียนนะน่าจะใช่ยุ้ยกับดัมมี่แหละคอสีน้ำเงินเห็นอยู่แวบๆนั่น คุยกันอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้เราได้ยินเสียงหาวนะไม่ได้ยินเสียงช้างเสียงคนหาวดังมากเราก็เลยหันไปดูปรากฏอ๋อ มีควานมีช้างอยู่นี่นี่เอง ตัวอยู่ไหนสะพ้ายที่นั่น <laughs> โอ้ยโอ้ยน่ากลัว ภาชีอยู่ในลานแสดงไหมคะภาชีอยู่ค่ะ วันนี้มาค่ะวันนี้มาภาชีมานะคะสองสาวเพื่อนเลิฟนะคะอาหารไปดูนิดนึง พ่อโอ๊ตลาวันนี้ถ้าพ่อโอ๊ตลาน่าจะเป็นน้องเชฟดูแทนหรือเปล่า ควานตีนี่หลากหลายนะหมายถึงว่าดูช้างได้หลากหลายกว่าควานคอ ช่วงนี้หน้านี้เยอะมาก ท่านใดที่กลัวขออภัยนะคะมันเยอะมากค่ะเห็นแล้วเดียมไปหมดเลยค่ะ เรามาอยู่ในช่วงของเปิดโลก สารคดีสัตว์โลกนะคะ วิวสวยร่มรื่นแม้แต่หนอนยังอยู่เลยค่ะ รับถางป่าตั้งแต่ภาคใต้จรดภาคเหนือค่ะ <laughs> ว้าย รับถางป่าทั่วราชอาณาจักรค่ะ <laughs> ดูแมงนี้สิเมื่อวานฝรั่งถามว่า is toxic ถ่ายรูปเห็นเราเห็นเขาถ่ายรูป หนอนละเราเห็นเขาถ่ายรูปหนอนแล้วเขาก็บอกว่า I have something to ask you อยากจะถามอะไรบางอย่างนะแล้วเขาก็เขี่ยโทรศัพท์แล้วก็นึกว่าเขาเขี่ยดูอะไรเขี่ยหารูปหนอนค่ะแล้วก็ถามเราว่า is toxic มีพิษไหมอ่ะไม่มีพิษค่ะ อันเนี้ยไม่มีพิษแต่ถ้าอันสีน้ำตาลตัวเล็กๆดำๆนะ สีน้ำตาลดำๆตัวเล็กๆอันนั้นคือคันคะเยอะมากพูดแล้วอย่าพูดถึงมันเลยนะพูดแล้วจะคันค่ะ <laughs> แค่พูดก็คันแล้วว่า ปุกปุยตะมิวตะมีแบบแต่แบบนี้น่ารักแบบนี้น่ารักพี่กี้ชอบเล่นนะแอดกี้ชอบเล่นหนอน หนอนที่เป็นอย่างเงี้ยกับมันจะมีอีกอย่างนึงก็คือหนอนชาเขียวที่แบบ ชิเมโจไดอะค่ะที่อ้วนๆนุ่มๆอะอันนั้นก็น่ารักอันนั้นคือน่ารักอันนั้นกล้าจับแต่อันเนี้ยไม่กล้าจับกลัว แมงโบ้งดีๆนี่เอง <laughs> ใช่ค่ะเป็นคนกลัวหนอนทุกชนิดโอ้โหต้องขออภัยนะคะที่ซูมให้ดู <laughs> แปลค่ะแมงบ้งก็คือตัวบุ้งนั่นเองอะไรนะติ๊บเต้าอั้นนะ ทิปเท่านั้นอย่างนี้หรือเปล่าทิปเท่านั้นอย่างนี้หรือเปล่า เนี่ย ไปไหนละยุ้ยดัมมี่แอดกี้เล่นหนอนกี้ชอบเล่นหนอน พวก นุ่มๆเด้งๆใช่ค่ะหนอนชาเขียวเขาจะนุ่มๆเด้งๆนะเอาละเอาละลงน้ำละ ลงน้ำมาแล้วหาที่ลงน้ำแล้วค่ะ ฉันไล่ฝั่งกระโน้นฉันได้ยินเสียงคนหาวโฮ้ย <laughs> ฉันก็เลยหันไปดูอ้าวปรากฏว่ามีช้างอยู่ตรงนั้น นั่นไงเห็นไหมกำลังจะลงน้ำน่ะ ลงได้ป่ะได้กันเนาะ
มาได้ลม
กะ ลมกับตึงขึ้นได้เหรอ
นอกจากจะลงไปแล้วก็ยืดดูดเอาน้ำ
ยื้อยองมาได้นั่นเนาะ
แต่ถ้าลงหลุมมาได้
อ๋อเป็นหล่มหล่มคืออะไรคะโคน
ลงลึกมาก
โคนโคนลึก งมหอยยังไม่ได้เลยค่ะ <laughs> หัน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 จะขึ้นแล้วนั่นขึ้นไปเลย ขึ้นได้ว่ะ
เหมือนไปเรื่องไปตอง
เออ
ลงหันเตอร์ใจบดีมันนัวได้เกณฑ์ไปยกกันเลย
เออ เออเออมาละมาละมาละขึ้นละ ขึ้นละขึ้นละแน
ยิ่งยับ่ยิ่ง ลึกลงไปเตื้อ
นักอะเนาะ ตัวมันนักอะยื้อหย่องแปลว่า ชะโงกดูนะมีคนแปลให้ด้วยยื้อหย่องแปลว่าชะโงกดูนะคะนะยื้อหย่องดูอะไรนะยื้อหย่องดูช้างได้ละค่ะนะ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรวนๆอยู่แค่ช้าง เมื่อกี้มีช้างมีหนอนนะคะคุยเรื่องไก่บ้างคุยเรื่อง
เดี๋ยวคำที่กินแล้วหอยขมเข้าพรรษาละ
จะได้กินหรือบ่ได้กิน
จะมาได้กิน
จะบ่ได้กินวันพระพี่บอกยับหอย
เข้าพรรษาวันนี้โยมกินกัน
เออ กาสลองกูแค่อยากแกงหอยมึงแกงหอยก็กินบัดเดียววันนี้นะกาสลองจะกินแกงหอยค่ะนะ แต่อยู่ที่หน้าแล้วค่ะ25 นาทีขอเวลาไปเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวน้องช้างจะไปอาบน้ำนะคะผ่อนกบนกิ่งไม้นะมันเลอะเตอะเลยเจ้านะเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนเพราะว่าจะต้องไปเตรียมตัวพาน้องช้างไปอาบน้ำแล้วก็กลับมาโชว์ความสามารถเดี๋ยวถ้าไปชาร์จแบตแล้วนะคะท่านใดที่อยากจะชมการแสดงน้องช้างแบบไม่มีเสียงแทรกนะคะโปรดรอสักครู่เดี๋ยวขออนุญาตไปชาร์จแบตรอนะคะแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์สดกิจกรรมการแสดงช้างให้ชมนะคะนะสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดี